เอาคืนครับหดขวามา จังหวะใครจังหวะมันครับ ห้ามเผลอ เอามาคืนซ้าย อยู่ในเหลี่ยมนอกอยู่ครับ โหดขวามาความไวสายตาครับ เป็นยอดมวยฝีมือเชิงดีทั้งคู่เลยครับ นอกได้ในดี มาเหลี่ยมนอกอยู่เตะขวาพีรพัฒน์ โอ้ ยังขับเคี่ยวกันอยู่ครับ ไวทันกันครับ สนามมวยชั่วคราวหน้าเทศบาลหนองเต็งตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ไปชมกันแล้วครับบุรีรัมย์ครับอำเภอกระสังเทศบาลหนองเต็งครับ21 เมษายนนี้ครับชมฟรี
ยกที่3ครับ100,000ครับพีรพัฒน์ยอดศิลา โอ้วันนี้ ครอบครัวหนึ่งชัยวัฒน์คุณออสวิบูลย์ซอสายคุณหมอสองมาทั้งครอบครัวเลยนะ คู่ต่อไปก็ยอดดวงใจครับเพชรคุณชอบแล้วค่ะคุณมารอแล้ว
คลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ การจับหรือว่ากล่อมดวงใจของลูกผู้ชายครับ ใช้ความไวครับเตะซ้ายก่อนเลยครับอย่าเสียเตะซ้ายวืดดอกนี้เอาคืนด้วยขวา โอ้แปลบๆเลยครับ เบสิกการเตะนี่สุดยอดครับ มวยคนละแบบอย่างนี้นี่เห็นเลยครับมาซ้าย ก็ดูกันตรงนี้แหละครับแข้งซ้ายกับแข้งขวาก่อน แข้งขวาของพีรพัฒน์เตะมา แข้งซ้ายของยอดศิลาครับ
ต้องบอกว่าการผ่านมวยอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินครับ ดังมาตั้งแต่ตอนเล็กๆครับน้องเอ็มทอบุญสิทธิ์ ปัจจุบันนี้เป็นยอดศิลาครับ ส่วนฝั่งแดงนี่รุ่นน้อง นะ เจ้าพีรพัฒน์ ปราด26พีรพัฒน์อึงอุบลนะในสายของเพชรยินดีครับ พีรพัฒน์ฝ่ายแดงผู้ชี้ขาดครับ100,000ครับคู่นี้ ฝั่งมุมน้ำเงินก็มีทั้ง พี่พุทธประชาชื่น มะละกอช5พยัคฆ์ทีมงานชุดใหญ่ครับ
ทีมงานใหญ่ทั้งคู่ครับทีมงานใหญ่ทั้งคู่
แล้วก็พระเอกมิวสิกครับ สิงห์ดำช5พยัคฆ์เอาโดนแข้งขวาขวาคืน ของในครับ
ยก3ครับ100,000ครับ
หมวดมีศรีสะเกษวันนี้ก็ยังอยู่ครับ
โอ้ใกล้บ้านใกล้บ้านบอก
ก็ เป็นคนกันทรลักษ์นี่แหละหมวดมี
บ้านอยู่ห่างจากนี้ไม่เกิน20 โล
หมวดมีตอนนี้เป็นผู้กองแล้วผู้กองมีแล้ว คุณมีอาจสิทธิ์ครับ ร้อยตำรวจเอกแล้ว
วุฒิกาแดงทำหน้าที่บนเวที
แทงขวาแข้งคืนครับ โอ้ราชภัฏไม่ทราบว่าเป็นยังไงมาครับ
วันนี้คุณหมอสอง ออสพิบูลซ้อสายมาเองเลยวันนี้ ทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดของตังเอายกสี่บนเวทีพีรพัฒน์ ยอดศิลา
พี่แก่จอรหัสบอกว่าบรรยาย จอตู้ใน 4-5 คู่ครับมาวันนี้10 กว่าครับ
เจอภูทรนี่พี่แกนี่ถือว่าจิ๊บจิ๊บนะนี่10 กว่าคู่เนี่ย
เริ่มจะเหนื่อยแล้ว
<laughs> 40-50 คู่กับเวทีมวยภูทรของเรา วันนี้นี่10 กว่าคู่ถือว่าสบาย สู้กันต่อบนเวที
ส่วนพวกเราโฆษกภูธรนี่ไม่ต้องห่วงตี 4 ตี 5กลับบ้าน
พักบิณฑบาตพักบิณฑบาต
ต้องบอกว่ากระดูกภูธรเหนือกว่า ความทนความทน
อึดแล้วก็ทน
ไม่ใช่การบรรยายมวยครับความทน
ใช่ อึดแล้วก็ทนอาจารย์เงินนี่ ก็ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์
ส่วนพี่แกนี่ระดับประเทศไปแล้วครับเราคนศรีสะเกษขุนหาญ
เราระดับภูธรไปก่อน สู้กันต่อไป
ส่วนพวกเราก็หากินละแวกนี้แหละศรีสะเกษอุบลนี่แหละ
ขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทุกๆโปรโมเตอร์
เอาแล้วเจียวเจ้ามาอีกแล้ว
เอาเลย
100,000ครับคู่เอก
มันไม่ธรรมดา
เบอร์นี้ในสายของเพชรยินดีแล้วเป็นกลุ่มพลาใหม่ครับ
ต่างศึกต่างสายมาเจอกันแต่เราคือพี่น้องกันคนมวยทุกศึกทุกสาย เป็นประโยชน์ให้กับคนมวยของเราขอบคุณทุกศึกทุกสายด้วย คือพี่น้องคนมวย
โอ้เอาซ้ายที่เอาแข้งขวาคืนครับ นี่ของใน ไม่หนาครับพีรพัฒน์เอาแยกครับ พีรพุทธกาแดงผู้ชี้ขาดครับ ทีมงานน็อตลูกชายคนโตร้อยตำรวจเอกโรจน์วัฒน์สมศรีเอาเสียมาขวาคืนไป นี่ของ โอ้ยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับ เล็กสีเกตกับนายกสามารถครับไม่ต้องขึ้นเก้าอี้ครับไม่ต้องขึ้นเก้าอี้เอา
ช่างนุ่นมองเห็นเลยแต่ไกลเลยช่างนุ่นเล็งละฝ่ายจัดระเบียบ
เอาขวาไป ยอดศิลาครับหรือว่าน้องเอ็ม แดงก็พีรพัฒน์สิทธิ์ดอกจิกเดิมครับเอาขวามา เดินครับยอดศิลาแม่กาปักด้วยศอกครับแต่ยังไม่โดนครับ ขณะที่พีรพัฒน์ แม่ ซ้ายทีขวาทีครับ เอาสับศอกมา พยายามเอาแข้งซ้ายไปเอาตัดลำตัวเอาที ขวามา หมดยกที่
ครับ พีรพัฒน์ยอดศิลา สุดท้ายครับ พีรพัฒน์ยอดศิลา
ดูว่ายา 20,000 ครับ รางวัลพิเศษที่ 100,000 ครับ เอา ส่งสัญญาณสงบศึกแล้วครับ พีรพัฒน์ ทีบซ้ายครับ ต้องบอกว่า สภาพร่างกายครับห่างหายเวทีไปนานครับ ยอดศิลา
คู่ต่อไปก็ยอดดวงใจเพชรบุญชอบหลังจากนั้นเพชรวันชัยเพชรอนุวัฒน์ต่อที่ก้องชัยปันดาปิดท้ายที่ปานเพชรขุนพลน้อย
ขอน้ำได้ทีมงานผู้บรรยายด้วยนะครับทีมงานโปรโมเตอร์ครับน้ำ หนูครับ เสื้อน้ำตาลครับเอาน้ำมาให้ช่างนุ่นด้วยครับ น้ำมาให้ช่างนุ่นเสียบูนด้วย บอมาโคศกละเทียเป็นบอยอยากเอามากินนะอ่างอิงผู้ประสานผู้มวยใช่ไหม
บอกว่าเป็นซื้อมา2 ขวดเท่านั้นแล้ว